ครับผมสวัสดีครับผมบอยสุภกิจครับ
สวัสดีค่ะ ปอเปิ้ลปรวีค่ะ
ครับผมก็เราก็มาจาก จำดีนะฮะใช่ครับผม
ภาพยนตร์ จำดีฟิล์มค่ะกับ ภาพยนตร์ไหของผี
ใช่นะฮะก็วันนี้ได้มาชมอีกาอ่ะเดี๋ยวผมถามพี่ปอเปิ้ลก่อนละกันนะเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ เธออย่าถามเยอะ เพราะว่าฉันเพิ่งซับน้ำตาเสร็จ
โอ้โห
ดูแล้วซึ้งมากค่ะคือ
ครับ
จริงๆอ่ะเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเลย ว่าเขามีวงที่เป็นวงที่ไม่ได้
อืม
เป็นคนบุคคลธรรมดาทั่วไป แต่ว่าเป็นวงที่ติดเชื้อ
ครับ
HIV แล้วก็มาเล่น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่กำลังท้ออยู่
ครับ อืม
ให้ได้แบบมีแรงสู้ต่อไปด้วย
ครับผมก็ส่วนสำหรับบอยก็
ค่ะ
มองว่าเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องขอชื่นชมทีมงานนะครับชื่นชมนักแสดงแล้วก็ชื่นชมทุกๆภาคส่วนด้วยที่ทำออกมาดีมากเลยพี่เปิ้ล
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเราดูแล้วอ่ะคือแบบ มันสั่นๆอยู่ในใจเครือๆแล้วก็ร้องไห้มาตลอดจริงแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องก็คือมีเนื้อเรื่องมาจากเรื่องจริงด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับรู้สึกว่า ดีมากนะครับก็อยากจะให้พี่เปิ้ลชวนก่อนเชิญชวนคนมาชมเรื่องนี้
ค่ะ เชิญชวนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ อีกาจะกูอะไรนะ จะกูก้อง
จะกูร้อง จะกูร้องปองรักให้ก้องฟ้านะฮะก็
ปองรักให้ก้องฟ้า เชิญมาดูกันเยอะๆเลยนะคะถือว่าได้มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆวงอีกาด้วย
ครับผม
แล้วก็ ให้ผู้ผลิตเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ ผมบอกเลยนะครับนอกจากความสนุกของเรื่องนี้แล้วเนี่ยทุกคนที่จะมาดูเนี่ยยังได้ข้อคิดต่างๆอีกมากมายในการใช้ชีวิตอีกแน่นอนครับ
ใช่ แต่ว่าจะแนวคิดในแง่ไหนมาดูเองนะคะ ที่โรงภาพยนตร์จ้า
ได้เลย ครับผม